สวัสดีจ้า วันนี้ผมอยู่ที่ พุทธมณฑลสายห้าให้ชมบรรยากาศก่อน บรรยากาศดีไหมครับ ที่นี่ชื่อว่า Bubble in the Forest ครับผม ว้าว ดูบรรยากาศสักก่อน นี่ให้ดูหน้าผมหน่อย Bubble in the Forest ดูบรรยากาศ ที่นี่นะครับผมอยู่แค่พุทธมณฑลสายห้านี่เองครับ ขับรถมาจากกรุงเทพใกล้ๆครับ ขับรถมาแป๊บเดียวเองก็ถึงแล้วครับ ที่นี่ เดินทางสะดวกสบายให้ชมบรรยากาศครับ บรรยากาศที่นี่ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับต้องถือว่าเป็นวันธรรมดา ก็ถือว่าคึกคักมากเลย ชมบรรยากาศครับว้า อยากมากันไหมล่ะ ใกล้ๆครับ ขับรถไม่ไกล ขับรถแป๊บเดียวพุทธมณฑลสายห้า ก็จะช้ากันอีตรงรถมันติดนิดนึง ให้ชมบรรยากาศ วันนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับ บรรยากาศมีฝน แต่ก็ดูบรรยากาศ <laughs> ให้ชมบรรยากาศกัน บรรยากาศท่ามกลางสายฝนครับ เป็นไงล่ะ เนี่ย นี่ฝนตกปล่อยๆนะ ดูสีน้ำ สีน้ำจะเป็นสีฟ้าครับ ให้ชมบรรยากาศอ๋อ สนใจกันไหมล่ะ สนใจตามผมมาสิ Bubble in the Forest อยู่นครปฐมครับ พุทธมณฑลสายห้า เดินทางกันมาง่ายๆ หนึ่งชั่วโมงจากกรุงเทพมหานครครับผม